ปฏิรูปเทสวาโสจะ เอตัมมังคารมุตตมัง การอยู่ในสถานที่อันดีนับเป็นมงคลสูงสุด กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับผมอาจารย์มงคลศิลป์สุขเฉลิมศรีในรายการน้องเพลงพารวย ในวันนี้เรามีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับพระภูมิเจ้าที่มานำเสนอ ในวันนี้เราเสนอในเรื่องของลักษณะของพระภูมิ หรือในส่วนของตำนานของพระภูมินั่นเองสำหรับท่านใดที่อยากจะหาความรู้ในเรื่องของพระภูมิเจ้าที่ก็สามารถติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับนะโมเมวทิตานัง อาจริยะเมสวน การุญยะ ถ้าผู้ใดประสงค์จะอัญเชิญ พระภูมิเทวดาอันมีหน้าที่รักษาดินแดนถิ่นฐานบ้านช่อง ห้วยหนองคลองบึง ปูชนียสถาน พิมานรัฐ วัดวาอาราม วิสุงคามอรัญญประเทศ เขตสวนไร่นา ก็ควรจักน้อมคารวะอัญเชิญพระภูมิเทวดาให้ตามสถิต ณ เขตธรณีสถานโดยการตั้งศาลให้ตามสมควรแก่กาลเทศะ เพื่อจักได้สักการะบูชา ขอจตุพิพิธพรนานาจากเจ้ากรุงพาลีให้เป็นศรีสวัสดิ์พิพัฒน์มงคล สมบูรณ์พูนผล สกลทโยธาถวยหาร สลึงคารบริวารสมบัติ ดั่งมโนรัตสัตสถาพรชนี้เทิน พระภูมิ เราเชื่อกันว่าเป็นเจ้าของพื้นที่ต่างๆบนโลกใบนี้ และมีหน้าที่ดูแลความสงบเรียบร้อยณสถานที่ต่างๆ มีอิทธิฤทธิ์ช่วยปกป้องคุ้มครอง หรือดลบันดาลให้สิ่งชั่วร้ายต่างๆกลับกลายเป็นดีมาได้ และให้โชคลาภความสุขความสำเร็จตามสมควรแก่บุคคล ซึ่งแสดงความเคารพปฏิบัติบูชา ตามโอกาสอันควร และการตั้งศาลเป็นที่สิงสถิตของพระภูมิโดยถูกต้องตามแบบแผนประเพณี ลักษณะของพระภูมิตามกำเนิด พระอาจารย์ท่านได้กล่าวไว้ว่าในการครั้งก่อนยังมีพระราชานามว่าท้าวทศราชและนางมเหสีนามว่านางสันธาทุก เป็นผู้ปกครองกรุงพาลีที่ยิ่งใหญ่ ได้มีพระราชโอรสทั้งหมด 9 พระองค์ด้วยกัน ท้าวทศราชนั้นได้มอบหมายให้พระราชโอรสทั้ง 9 พระองค์นั้น ไปปกครองในพื้นที่ต่างๆ แตกแยกกันออกไป ดังต่อไปนี้ 1. พระชัยมงคล ทรงฉลองพระองค์อย่างกษัตริย์ สวมพระภูษาห้อย ชายมีสายธุรำและสังวาล ทรงสวมกำไล ปั้นเหน่งและพาหุรัต สวมฉลองพระบาทเชิงงอน พระหัตถ์ซ้ายทรงถือถุงเงิน พระหัตถ์ขวา ทรงถือพระขรรค์ปกครองดูแลเคหสถานบ้านเรือนและร้านโรงต่างๆ พระชัยมงคลนี้มีส่วนสำคัญอย่างมากนะครับ ในบ้านเรือนประชาชนโดยทั่วไป เราสร้างศาลพระภูมิขึ้นมาก็เพื่อที่จะอัญเชิญพระชัยมงคลนี่แหละ มาดูแลปกปักรักษาบ้านเรือนของพวกเรานั่นเอง 2. พระนครราช พระนครราชทรงฉลองพระองค์เช่นเดียวกับพระชัยมงคล แต่ว่าพระหัตถ์ซ้ายนั้นถือช่อดอกไม้ ดูแลแล้วก็ปกครองป้อม ปกครองค่ายประตูเมืองหอรบและบันไดต่างๆ 3. พระเทเพน ทรงฉลองพระองค์เช่นเดียวกับพระชัยมงคล แต่ว่าพระหัตถ์ ซ้ายถือหนังสือหรือคัมภีร์ เป็นผู้ที่จะคอยปกครองดูแลฟาร์มไร่และคอกสัตว์ต่างๆ 4. พระชัยศพ ทรงฉลองพระองค์เช่นเดียวกับพระชัยมงคล แต่พระหัตถ์ขวานั้นถือหอก พระหัตถ์ซ้ายวางแนบอยู่บริเวณพระสะเอว ปกครองดูแลคลังเสบียงและยุ้งฉางต่างๆ 5. พระคนธรรพ์ ฉลองพระองค์เช่นเดียวกับพระชัยมงคล แต่พระหัตถ์ซ้ายจะถือพระอบ ปกครองดูแลพิธีวิวาห์ เรือนหอและสถานบันเทิงต่างๆ 6. พระธรรมโหรา หรือพระเยาแพ้ว ทรงฉลองพระองค์เช่นเดียวกับพระชัยมงคล แต่พระหัตถ์ซ้ายถือแผนหางนกยูง เป็นผู้ดูแลปกครองโรงนา ป่าเขาลำเนาไพรและเลือกสวนต่างๆ 7. พระเทวเถร หรือบางท่านอาจจะเรียกพระไวยทัต ทรงฉลองพระองค์เช่นเดียวกับพี่น้องท่านอื่นๆ แต่ว่าพระหัตถ์ขวานั้นจะถือ ไม้เท้า แล้วก็ปกครองดูแลปูชนียสถานต่างๆ วัดวาอารามต่างๆ แล้วก็พระเจดีย์ต่างๆนั่นเอง 8. พระธรรมิกราช ทรงฉลองพระองค์เช่นเดียวกับพี่น้องทุกพระองค์นั่นแหละ แต่ว่าพระหัตถ์ซ้ายจะถือพวงมาลาหรือพวงมาลัย เป็นผู้ปกครองดูแลกิจการต่างๆ อันเกี่ยวข้องกับพืชพันธุ์ธัญญาหาร แล้วก็พวกพระราชอุทยาน 9. พระธาตุพารา ทรงฉลองพระองค์เช่นเดียวกับพระชัยมงคล แต่ว่าพระหัตถ์ไม่ได้ถืออะไรไว้เลย เป็นผู้ที่คอยปกป้องปกครองดูแลบึง น้ำห้วยหนองคลองลำธารตลอดจนน้ำที่ตกลงมาจากฟ้าด้วย นอกจากที่เราจะต้องทำความรู้จักกับ พระภูมิ เทวดาผู้ดูแลในพื้นที่ต่างๆ ซึ่งแตกต่างกันแล้วเนี่ย พระภูมิทุกพระองค์เนี่ยเวลาเราขึ้นตั้งศาลพระภูมิแล้วเนี่ยพระภูมิยังจะต้องมีบริวารสำหรับใช้สอยอีก3ตนด้วยกันนะครับ ก็คือนายจันทิศ1คน นายจันถี1คน จ่าศพพระเชิงเรือน1คน นะครับ ซึ่ง3คนนี้ก็รวมเป็น1คน ซึ่งคอยรับใช้อยู่ ที่ตีนโรงตีนศาลนั้นๆนั่นเอง สาเหตุที่เราจำเป็นจะต้องรู้ชื่อของ พระภูมิ นั้นก็เพื่อที่ว่าเวลาที่เราจะตั้งศาลพระภูมิในตำแหน่งที่ทางต่างๆนั้นจะอัญเชิญ องค์ต่างกันใช้ชื่อต่างกัน เวลาเราจะสังเวยบูชา เครื่องเซ่นต่างๆเนี่ย เราก็จะต้องเรียกชื่อท่านให้ถูกต้องตามลักษณะของท่านด้วย สิ่งที่เราขอพรไปนั้นจึงจะสำเร็จผลอย่างที่ใจเราต้องการนั่นเองนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ ในส่วนของความรู้เกี่ยวกับลักษณะของพระภูมิในแบบต่างๆ เพื่อนๆเป็นอย่างไรกันบ้างครับ ได้รับความรู้แล้ว มีความคิดเห็นในเรื่องเกี่ยวกับลักษณะของพระภูมิเป็นอย่างไร แนะนำติชมกันเข้ามาได้นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้เป็น EP ที่ 1 นะครับ เราจะยังมี EP ที่ 2 3 4 5 ตามมาอีก ยังไงผมก็ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดถูกใจ และเป็นกำลังใจให้ ช่องของเรา ทำคลิปวิดีโอดีๆให้ความรู้แบบนี้ เพิ่มขึ้นในอนาคตข้างหน้าด้วยนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ